อย่ามองขึ้นไปข้างบนนะ หลวงพี่อยู่ข้างบน ศาลา อาบัตินะบาป อย่ามองขึ้นไป
วันนี้ พาพี่ๆเพื่อนๆเข้ามาชมข้างใน ตัว ด้านในก็แล้วกันเนาะเราเรียกไม่ถูก สวยมากๆเลย เพื่อนจะใช้น่าจะใช้ไม้ ทั้งต้นน่ะแล้วก็แกะสลัก เสียงก็จะสะท้อนนิดนึงสวยมากๆเลยค่ะ มาเห็นแล้วก็มาดูพร้อมกันครั้งแรกนะคะ ดูบริเวณด้านซ้ายของโดม เพื่อนยังก่อสร้างไม่เสร็จค่ะยังทำไม่เสร็จเลยแต่ว่า เราอยากมาเที่ยวเรามาเคยมาแล้วครั้งหนึ่งก็เลยอยากมาอีกบังเอิญกับพอดีมาเจอ เพื่อนกำลังก่อสร้างอยู่พอดีเลย ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ